สวัสดีค่ะ อาจารย์ยาวนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันในหัวข้อการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันส่วนติดต่อกับผู้ใช้นะคะหรือเรียกว่า UI และ UX ค่ะ วัตถุประสงค์ในการเรียนหัวข้อนี้นะคะก็เพื่อให้นักศึกษามีความเข้าใจถึงความสำคัญและบทบาทของการออกแบบเว็บในส่วนของการติดต่อกับผู้ใช้ UI และ UX นะคะ สามารถอธิบายภาพรวมและความแตกต่าง ระหว่างการเขียนโปรแกรมฝั่งลูกข่ายและฝั่งแม่ข่ายได้นะคะ มีความรู้และเข้าใจโครงสร้างการทำงานของ website นะคะ และทราบถึงเป้าหมายและการเรียนรู้ และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน ส่วนติดต่อของผู้ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หัวข้อที่จะเรียนรู้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยบทบาทของ UI และ UX ในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันนะคะ การออกแบบ UI ที่ดีและไม่ดีนะคะ และการเขียนโปรแกรมฝั่งลูกข่ายและแม่ข่ายค่ะ เริ่มแรกเรามาดูความหมายนะคะของ UI ก่อนนะคะ ก็คือการออกแบบในส่วนของติดต่อกับผู้ใช้นะคะ หรือเรียกว่า User Interface นะคะ คือส่วนที่ส่วนการทำงานที่ User นะคะ สามารถที่จะโต้ตอบกับหน้า website ได้นะคะ ซึ่งจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของหน้าตาของการออกแบบเว็บ การดีไซน์ยกตัวอย่างเช่น หน้าจอแสดงผลแพลตฟอร์ม เมนูฟอร์มต่างๆ รวมไปถึงการวางรูปแบบภาพขนาดตัวอักษรปุ่มแป้นพิมพ์ต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของการแสดงออกเสียงนะคะ แล้วก็แสงการดีไซน์หน้า website ด้วยนะคะ บทบาทของ UI ในการออกแบบเว็บแอปพลิเคชันนะคะ ก็คือจะต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับผู้ใช้นะคะ UI จะช่วยสร้างความประทับใจแรกให้กับผู้ใช้เมื่อเข้ามาเห็นหน้าเว็บเราที่มีความสวยงามใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ดึงดูดความสนใจของผู้ใช้นะคะ การทำให้ข้อมูลเข้าถึงง่ายก็เป็นสิ่งที่ดีในการที่จะ จัดการเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันการเข้าถึงข้อมูลให้มันชัดเจน แล้วก็ปุ่มเมนูต่างๆ ให้ชัดเจน ให้รู้ได้เลยว่าเออเข้ามาหน้าเว็บนี้แล้วต้องคลิกปุ่มนี้นะจะเข้าไปที่การดูข่าวหรือว่าล็อกอินลงทะเบียนนะคะอ่าแล้วก็การช่วยในเรื่องของการโต้ตอบกับ user ที่ดีเรื่องของการออกแบบเมนูการสร้างปุ่ม การสร้างฟอร์มที่ใช้งานง่ายด้วยนะคะ อันนี้เป็นบทบาทสำคัญในการออกแบบหน้า UI นะคะ ส่วนในส่วนของการออกแบบส่วนติดต่อของผู้ใช้ที่เรียกว่า UX นะคะ UX หรือ User Experience นะคะ ก็คือประสบการณ์ของผู้ใช้นะคะ จะพูดถึงมุมมองของประสบการณ์การใช้งานของผู้ใช้นะคะ ในเรื่องของความรู้สึกที่เข้ามาใช้งาน website หรือผลิตภัณฑ์ที่เราสร้างขึ้นน่ะการตอบสนองนะคะ ก็คือการใช้งานน่ะจะต้องมีความสะดวกสบายใช้งานง่าย เข้ามาใช้งานแล้วเกิดความเพลิดเพลินมีความสนุกสร้างความพึงพอใจ ความประทับใจนะคะ ในส่วน UX ก็คือเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีในการใช้งานของผู้ใช้นั่นเองนะคะ บทบาทของ UX ในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันเนาะ ก็จะต้องเอ่อคำนึงถึงเรื่องการทำให้การใช้งานเนี่ยมีการราบรื่นนะคะ ก็คือเข้ามาเนี่ยใช้งานแบบว่าใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็สร้างความประทับใจนะคะ แล้วก็ช่วยในการจดจำรูปแบบการใช้งานเนี่ยก็คืออย่างเช่น การสร้างมาตรฐานในการออกแบบเว็บ เช่น ปุ่มเมนูการสีต่างๆ คือให้เข้ามาใช้งานแล้วก็ รู้สึกว่าเอ่อการใช้งานเนี้ยมันง่ายแล้วก็เกิดความเคยชินว่าปุ่มนี้นะเป็นการปุ่มล็อกอินหรือเข้าไปเลือกดูข้อมูลหรือกรอกข้อมูลต่างๆนะคะ UX ที่ดีจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของผู้ใช้ ลดเวลาในการทำงานที่ยุ่งยากนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของการออกแบบ UI ที่ดีนะคะ ในส่วนของออกแบบหน้าเว็บ การออกแบบหน้าเว็บที่ดีนะคะ ก็จะต้องข้อแรกเลยจะต้องมีความสะอาดเรียบง่าย ให้นึกถึงเรื่องของการออกแบบแบนเนอร์นะคะ เหมือนกัน ลักษณะการดีไซน์นะคะ ดูเรียบง่ายหรูดูดีมีฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายนะคะจัดเรียงข้อมูลเป็นลำดับจากบนลงล่างนะคะ ดูไม่ยุ่งเหยิงไม่ข้อความไม่แบบเอ่อสเปะสปะนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการดีไซน์ เหมือนลักษณะการเราดีไซน์แบนเนอร์ยังไงก็การดีไซน์หน้าเว็บก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ การออกแบบที่สอดคล้องนะคะ ตรงนี้ก็จะคำนึงถึงเรื่องของการใช้ฟอนต์ใช้สีสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนกันทั้งหน้าเว็บเลยนะคะ อย่างเช่นเราใช้ปุ่ม add นะคะสีนี้สัญลักษณ์ไอคอนเป็นแบบนี้ ถ้าพูดถึง add ในส่วนหน้าฟอร์มอื่นก็ต้องเป็นเช่นนี้นะคะ ก็คือจะเป็น standard เหมือนกันหมดนะคะ การตอบสนองที่รวดเร็วมีประสิทธิภาพนะคะ การออกแบบหน้าเว็บเราควรคำนึงถึงเรื่องของการโหลดหน้าเพจว่าเราไม่ควรที่จะใส่รูปภาพอะไรที่มันใหญ่มากเกินไปเวลาที่ user เข้ามาในเว็บเราเนี่ยมันโหลดนาน ไม่น่าใช้งานพอเข้ามาปุ๊บมาโหลดนานมากเขาก็ครั้งแรกเขาครั้งเดียวเขาก็จะไม่กลับมาอีกแล้วนะคะ การออกแบบที่ตอบสนองก็คือ responsive design เนาะเดี๋ยวนี้การออกแบบเว็บนะคะ ก็จะต้องคำนึงถึงเรื่องของการออกแบบเว็บที่เป็น responsive design คืออ่าการแสดงผลข้อมูลนะคะ ไม่ว่าคน user จะเข้ามาผ่านทางเครื่องคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ iPad Tablet ก็สามารถจะแสดงผลข้อมูลให้เห็นอย่างชัดเจน มีความยืดหยุ่นนะคะ ในการแสดงผลนั่นเองนะคะ แล้วก็ในการดีไซน์หน้าเว็บในรูปแบบของ responsive ก็จะมี library เยอะแยะเลยตอนนี้ อย่างเช่นมี framework เช่นตัว Bootstrap เนี่ยก็สามารถดีไซน์หน้าเว็บเป็นรูปแบบของ responsive ได้ รองรับการใช้งานผ่านมือถือผ่านแท็บเล็ตผ่านคอมพิวเตอร์ใช้งานได้หมดเลยนะคะ เรื่องของการเข้าถึงข้อมูลนะคะในการออกแบบ web เรื่องของการคำนึงในเรื่องของการออกแบบ UI ที่ดีเนี่ย เราควรคำนึงถึง คนที่ สามารถเข้าถึงข้อมูลอาจจะไม่ใช่ผู้ใช้ทั่วไป standard ทั่วไป อย่างเช่น ผู้ใช้ที่มีลักษณะพิเศษ อย่างเช่นเขาสายตาเขาอาจจะไม่ดีและมองไม่ค่อยเห็นถ้าตัวหนังสือเล็กๆและอาจจะมีฟังก์ชันเพิ่มว่าสามารถที่จะคลิก ปรับขนาดตัวอักษรได้ ตัวเลขตัวใหญ่หรือปรับสีเป็นขาวดำเหลืองต่างๆ ตรงนี้สามารถที่จะเพิ่มฟังก์ชันในในหน้า web ของเราให้มีความยืดหยุ่น หรือคนที่ ตามองไม่เห็นอยากฟังเสียงอยากอ่านข่าวเนี่ยอาจจะมีปุ่ม ฟังเสียงกดปุ่มแล้วก็ให้มี เอ ไอ อ่านให้นะคะ หรือในเรื่องของการปรับเปลี่ยนโหมดสลับภาษาภาษาไทยภาษาอังกฤษตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่เพิ่มฟังก์ชันในส่วนนี้ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการดีไซน์ User Interface ที่ดีเนาะก็สามารถรองรับการแสดงผลในหน้าจอทั้งคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือ อันนี้อาจารย์ใช้ตัว framework ของ Bootstrap นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Bootstrap เหมือนกัน เมื่อมาแสดงผลในหน้าจอโทรศัพท์มือถือข้อความเรารูปภาพก็ยังเห็นชัดเจนนะคะ ทีนี้การออกแบบ UI ที่ไม่ดีเลยก็จะเป็นตรงข้ามกับการออกแบบที่ดีเนาะอย่างเช่นการออกแบบก็จะต้องไม่ ไม่ออกแบบข้อมูลที่มันมีความสลับซับซ้อนเนื้อหาคอนเทนต์เยอะแยะมากมายเลยเปรียบเทียบกับการดีไซน์แบนเนอร์ถ้าเราดีไซน์สเปะสปะใช้สีแบบโทนสีเป็นแบบลักษณะสีรุ้งสี มาแข่งกันนะคะแล้วก็ข้อมูลไม่เรียงลำดับอย่างเงี้ยก็เป็นการออกแบบที่ไม่ดีนั่นเองนะคะ ข้อที่สองเรื่องออกแบบที่ขาดความสอดคล้อง ที่พูดไปแล้วถ้าเป็นการออกแบบ UI ที่ดี เรื่องของการสร้างปุ่มการเลื่อนเลือกสี เลือกเมนูอะไรต่างๆทั้ง website แต่ละหน้าเพจจะต้องสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ใช่หน้าหนึ่งอีกฟอนต์หนึ่งอีกหน้าหนึ่งเป็นฟอนต์ในหน้า website มีทั้งหมดสักเจ็ดฟอนต์อันนี้ก็คือก็ไม่ได้แล้วนะคะ ก็เป็นลักษณะการดีไซน์ที่ไม่ดีเนาะ ส่วนการใช้งานที่ซับซ้อนจนเกินไปเรื่องของการดีไซน์ใน web ไม่ควรมีฟังก์ชันการทำงานที่มันยุ่งยากเยอะหรือว่ามีฟอร์มให้กรอกข้อมูลเยอะเลย ลงทะเบียนมีฟอร์มให้กรอกจน user เบื่อเลยนะคะ สิ่งไหนที่มันสามารถที่จะให้เขาคลิกเลือกได้ ก็ให้เลือกไม่ควรที่จะให้กรอกทั้งหมดนะคะ User การใช้งานเขาจะชอบอะไรที่แบบง่ายๆ สะดวกสบาย แล้วก็เห็นชัดเจนเข้าไปรู้ปุ๊บเลยว่าต้องทำอะไร ไม่ต้องคอยมีคนเอามาสอนว่าเออหน้านี้ต้องทำอย่างนี้หน้า step นี้ไปอย่างนั้นนะคะ การตอบสนองช้าตรงนี้ก็คือดีไซน์ web เนาะถ้าเกิดว่าเรา test แล้วมันหน้าการเข้าเพจหน้านี้มันช้ามาก ตรงนี้ต้องปรับปรุงละต้องไปหาวิธีแก้ไขว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ มันควรจะคลิกปุ๊บเข้าไปไปเลย อันนี้คือเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับ user ด้วยนะคะ อ่าขาดการเข้าถึงตรงนี้ก็เอ่อเช่นเดียวกับที่อาจารย์บอกว่าการออกแบบ UI ที่ดีเนาะอ่าก็คือการออกแบบ web ที่ดีเราควรคำนึงถึงคนที่ไม่ใช่เป็น standard ทั่วๆไป อาจจะมีคนลักษณะพิเศษในเรื่องของสายตาการมองเห็นอะไรหรือภาษาในการที่เข้าถึงนะคะเราสามารถที่จะสร้างฟังก์ชันในหน้า web ให้เรามีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ทีนี้มาดูมาเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมในฝั่งของเอ่อลูกข่าย ที่เรียกว่า Client Side และฝั่งแม่ข่ายคือ Server Side นะคะทุกคนอาจจะมีความเคยชินกับคำว่า Front End กับ Back End นะคะ Front End ตรงนี้ก็คือที่อาจารย์พูดถึงนั่นแหละฝั่งลูกข่าย ก็คือฝั่งที่เรากำลังจะเรียนในวิชานี้คืออส่วนของ User Interface นั่นเองนะคะ ส่วนของ Front End นะคะ การออกแบบส่วนเชื่อเชื่อมประสานให้ผู้ใช้ติดต่อกับ web เรานะคะ จะเป็นส่วนของ back end อ่า fornt end โทษทีส่วน back end จะเป็นส่วนที่ติดต่อกับฐานข้อมูลก็คือการทำงานในฝั่งแม่ข่ายตรงนี้ server side นะคะ เริ่มแรกมาดูในส่วนของ fornt end ก่อนอาจารย์จะพูดง่ายๆว่าเป็น fornt end เนาะก็คือส่วนที่เรากำลังจะเรียนในวิชานี้เราจะทำงานเขียนโค้ดในส่วนของ fornt end นะคะ ก็จะหมายถึงการเขียนโปรแกรมฝั่ง fornt end เนี่ยก็คือการออกแบบดีไซน์ website ในส่วนของหน้าที่หน้า web ที่ user สามารถเข้าถึงได้นั่นเองนะคะ สามารถโต้ตอบผ่านเบราว์เซอร์เราได้นะคะ ภาษาที่ใช้ในส่วนของตัว fornt end เนี่ยก็จะเป็นภาษาหลักๆเลยจะมี สาม ภาษาคือ เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส JavaScript ถ้าเราเรียนเขียน website สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องเรียนรู้คือภาษา เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส JavaScript ก่อนที่จะไป framework อื่นๆนะคะอ่ามาดูตัว เอช ที เอ็ม แอล ตัวนี้จะเป็นภาษา Markup เนาะชื่อภาษาอังกฤษคือ Hypertext Markup Language นะคะ ก็คือจะเป็นตัวภาษามาตรฐานเป็นตัวที่ออกแบบโครงสร้าง web เลยนะคะ โครงสร้าง web เราได้เรียนในส่วนของ lab กันไปแล้วที่อาจารย์สอนเนาะในส่วนนี้ในส่วนของอการนำข้อมูลมาแสดงผลผ่านเบราว์เซอร์นะจะใช้โครงสร้างของ เอช ที เอ็ม แอล นะคะ จะรับค่ามาจากตัวเซิร์ฟเวอร์ส่งข้อมูลดึงข้อมูลมาจากฐานข้อมูล ก็จะใช้ภาษา เอช ที เอ็ม แอล ในการแสดงผลผ่านหน้าเบราว์เซอร์นะคะ ทีนี้ในตัวภาษา เอช ที เอ็ม แอล มันจะมีแท็กเยอะแยะเลย ทีนี้ในแต่ละแท็กอะมันก็จะมีการดึงข้อมูลมาแสดงผลการสร้างตารางสร้างฟอร์ม แต่นี้มันก็จะเป็นการแสดงผลแบบทื่อๆนะคะส่วนที่จะทำให้ website สวยงาม มันก็จะช่วยใช้ตัว ภาษา ซี เอส เอส ตัวนี้นะคะ ช่วยในการตกแต่งหน้า web ให้มันสวยงามขึ้น คือเข้าไปสอดแทรกการกำหนดการแสดงผลของแท็ก เอช ที เอ็ม แอล นะคะ ไปปรับแต่งเรื่องฟอนต์เรื่องสีเรื่องการแสดง Layout การสร้างฟอร์มต่างๆ ก็จะเป็นภาษา ซี เอส เอส นะคะ ในตัว framework ต่างๆ เขาก็จะเขียนโค้ดเอาภาษา ซี เอส เอส เนี่ยไปเขียน แล้วก็ให้เราเรียกใช้ตัวคลาสต่างๆ ที่เขาสร้างขึ้นมานะคะ แต่ในวิชานี้อาจารย์จะพาสอนให้เขียน เอช ที เอ็ม แอล ก่อน ซี เอส ก่อน แล้วก็โค้ด pure ของ JavaScript ก่อน ก่อนไปเรียกใช้ตัว framework นะคะในส่วนของ JavaScript จะเป็นตัวที่เป็นผู้ช่วยนะคะเป็นลูกเล่นนะคะ เสริมลูกเล่นให้กับ web มันดูน่าสนใจมากขึ้น อย่างเช่นคลิกเมนูแล้วมีการย่อขยายนะคะคลิกเลือกรูปภาพแล้วแสดง pop-up ขึ้นมานะคะหรือหรือการแสดงข้อมูลพิมพ์ข้อมูลแล้วก็ข้อความแสดงผลโดยไม่ต้อง refresh หน้าเพจจะเป็นหน้าที่ของตัว JavaScript ตัว JavaScript ก็จะเป็นเป็นภาษาที่สามารถทำงานได้ทั้งฝั่ง Front End และ Back End ด้วยนะคะ ซี เอส จะเปรียบกับเหมือนเป็นช่างเสริมสวยช่วยแต่งตัวให้มันสวยงามขึ้นนะคะทีนี้ตัวอย่างของการเขียนโปรแกรมในส่วนของ Front End ก็คืออย่างเช่นการสร้างปุ่มนะคะการสร้างปุ่มสร้างฟอร์มนะส่งข้อมูลไปยังเซิร์ฟเวอร์พวกนี้นะคะ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้ก็จะเป็นตัว web เบราว์เซอร์เนาะที่บอกว่ามันแสดงผลผ่าน web เบราว์เซอร์แล้วก็ที่บอกว่าในภาษาในฝั่งของ Front End เนี่ยก็จะมี เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส JavaScript พวกนี้ก็จะมาถูกเรียกใช้พวกคำสั่งนั้นมาใส่ JavaScript ซี เอส มาสร้างเป็นตัว library นะคะ จะเป็น React ตัวนี้จะเป็นตัว framework ของ JavaScript นะคะ ที่เขาเขียนฟังก์ชันคลาสไว้เยอะแยะให้เราเรียกใช้งานเนาะตัว Bootstrap อะไรพวกนี้นะคะ อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในในการเขียนโปรแกรมในฝั่งของ Front End นะคะ ข้อดีข้อเสียของการเขียนโปรแกรมในส่วนของ Front End หรือการแสดงผลนะ ข้อดีคือมีความรวดเร็วในการแสดงผลข้อมูล ก็คือข้อมูลแสดงผลผ่านเบราว์เซอร์ได้เลย ไม่ต้องผ่านในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะคะ แล้วก็ความเร็วข้อเสียก็คือขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วก็บางทีถ้าเกิดว่าเมื่อก่อน JavaScript บางตัวเบราว์เซอร์บางตัวก็ไม่รองรับนะคะทีนี้มาดูการเขียนโปรแกรมฝั่งแม่ข่ายนะคะหรือฝั่งของ Back End ฝั่งนี้จะเป็นส่วนส่วนของการเขียนโค้ดที่ติดต่อกับตัว Database นะคะ ก็คือเอ่อเมื่อเราเขียนโปรแกรม อย่างเช่นเราต้องการเพิ่มข้อมูล เอ่อเพิ่มข้อมูลนักศึกษาลงในในฐานข้อมูล และสร้างฟอร์มในส่วนของหน้าเบราว์เซอร์หน้า website อะ User Interface สร้างฟอร์มขึ้นมากรอกข้อมูล รหัสนักศึกษาชื่อนามสกุล เวลากดปุ่มบันทึกข้อมูลจะไปเพิ่มไว้ที่ในส่วนของฐานข้อมูลเนี่ย มันจะเป็นหน้าที่ของภาษาในฝั่งของ back end อย่างเช่นภาษา พี เอช พี Python นะคะ ภาษา Java ก็ได้นะคะ JavaScript นะคะ สามารถทำได้ ภาษาที่ใช้ในส่วน back end ก็คือให้เราพิจารณาว่าภาษาอะไรที่มันสามารถรับข้อมูลในส่วนของ fornt end แล้วนำไปบันทึกลงในฐานข้อมูลในส่วนเซิร์ฟเวอร์ได้ อันนี้เป็นส่วนของภาษาที่ทำงานในฝั่ง back end นั่นเองนะคะ ก็จะมีตัว framework framework ที่ใช้งานหลายตัวนะคะ Express ตัวนี้เป็นของตัว JavaScript นะคะ Node.js อ่า Laravel เป็นของอ่าส่วนของ พี เอช พี นะคะ เอ เอส พี ดอท เน็ต ก็จะเป็น ตัวของ Microsoft เนาะเขียนสคริปต์ด้วย C Sharp แล้วก็ วี บี ดอท เน็ต นั่นเอง ตัวอย่างการใช้งานของเอ่อการเขียนโปรแกรมฝั่ง Backend นะคะ ก็คือจะรับข้อมูลจากลูกข่ายคือส่วนของ Client นั่นเองที่ส่งมาอย่างเช่นกรอกข้อมูลเอ่อ register ลงทะเบียนมาฝั่ง User กรอกข้อมูลผ่าน web เบราว์เซอร์มานะคะ พอกรอกปุ๊บเอ่อแล้วก็มีการคลิก ปุ่ม button submit มันก็จะส่งข้อมูลเนี่ยมาให้ยังตัวเซิร์ฟเวอร์ฝั่งของ back end นะคะ ภาษาที่สคริปต์ที่ใช้เขียนติดต่อฐานข้อมูลอะไรก็คือนำข้อมูลไปบันทึกลงในฐานข้อมูลนั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องมืออที่ใช้ตัวที่เป็น web เซิร์ฟเวอร์อย่างเช่น Apache ตรงนี้นะ แล้วฐานข้อมูลก็จะเป็น MySQL นะคะ พี เอช พี MyAdmin แล้วก็ตัว framework ต่างๆนะคะ ข้อดีข้อเสียข้อดีคืออการจัดการข้อมูลเนาะ การแสดงผลข้อมูลหรือประมวลผลเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างมีความถูกต้องนะคะ มีการจัดการข้อมูลที่มั่นคง เพราะว่ามันเป็นส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ที่มีการประมวลผลติดต่อฐานข้อมูลและส่งให้นะคะ ข้อเสียคือเรื่องของการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์หรือความล่าช้าในการตอบสนองเครือข่ายบางทีถ้า อาจจะมีความ หน่วงในเรื่องของการดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์นะคะ ก็จะไม่ทำงานไม่เร็วเหมือนกับการแสดงผลผ่านตัวเบราว์เซอร์เลยนะ อันนี้เป็น การทำงานนะคะ การทำงานร่วมกันระหว่าง Client Side กับ Server Side เนาะให้มองเห็นภาพนะคะ ก็คือในส่วน Client Side ตรงนี้คือส่วนของ Front End นั่นเอง ส่วน User Interface ที่ที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือการออกแบบในหน้า web เวลาที่เราเข้าถึง website อ่ะก็จะเข้าถึงผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะเหมือนพิมพ์ ยู อาร์ แอล เข้าไปนะคะ เอ่อพอพิมพ์ ยู อาร์ แอล เสร็จแล้วมันก็จะวิ่งไปหา ยู อาร์ แอล website จะถูกเก็บไฟล์ต่างๆ จะถูกเก็บที่เซิร์ฟเวอร์หมดเลยนะคะ ผ่านโปรโตคอล เอช ที ที พี ไปดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์มา หน้า web ก็มาแสดงผลที่ในอุปกรณ์ของเรา จะเป็นโทรศัพท์มือถือเอ่อโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้ามีการติดต่อฐานข้อมูลเนี่ยวิ่งไปที่เซิร์ฟเวอร์แล้วก็จะดึงข้อมูลมาเสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลกลับมา แสดงผลที่หน้าเบราว์เซอร์นะคะ ในส่วนของตัว web เบราว์เซอร์เนี่ยจะเป็นส่วนของภาษา เอช ที เอ็ม แอล เนาะที่นำแสดงข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ส่วนในเนื้อหาบทนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ